ข้อ 11 ข้อ 11 พร้อม พร้อม 11 ให้ L เป็นเส้นตรงที่มีความชัน ขีดเส้นใต้เส้นตรง L เป็นเส้นตรงแสดงว่ามันต้องเป็นไอ้นี่แน่เลยอะเรื่องอะไรนะ เส้นสัมผัสจำได้ไหมเส้นสัมผัสเส้นโค้งอะไรเงี้ย ความชันของเส้นโค้ง อยู่มีหมดทุกอัน EP อะไรไม่รู้ EP 5 มั้ง พี่มีหมดทุกอัน ถ้าหนูทวนนะ เป๊ะไม่ได้ มาเชือดคอได้เลย L เป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ L เป็นเส้นตรงมีความชันเท่ากับ -2 พี่ขอเขียนสมการ L ก่อน สมการ L คือ L colon y เท่ากับ mx บวก c เป็นสมการเส้นตรง แล้วเขาบอกว่าความชันเท่ากับ -2 มันก็คือ m ถูกไหม เพราะฉะนั้นสมการนี้มันคือ y เท่ากับ -2x บวก c ไม่รู้ติดไว้ก่อน รู้แค่นี้ ไม่รู้ c ว่า c คืออะไร โอเคไหมคะ ถัดไปบอกว่า ไปสัมผัสกับพาราโบลานี้ สัมผัสไฮไลท์สัมผัสครับ สัมผัสก็คือแตะครับ หมายความว่ามีเส้นโค้งเส้นหนึ่ง มีเส้นโค้งเส้นหนึ่ง สมมุติรูปเป็นพาราโบลาอย่างนี้ คว่ำๆอย่างนี้ ไอ้นี่ชื่อ y เท่ากับ 17 ลบ x กำลังสอง เป็นพาราโบลาคว่ำนะ แล้วก็มีไอ้เส้นตรงอันเนี้ยไปสัมผัส สัมผัสก็ประมาณแตะๆอย่างเงี้ย แตะที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ แตะอย่างนี้สมมติ แตะอย่างนี้ โดยที่ไอ้เส้นที่แตะเนี้ยคือ L เท่ากับ y เท่ากับ -2x บวก 4 โอเคไหมคะ ณ จุดสัมผัสจุดไหนวะ ให้มาไหม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ให้มา ช่างมัน แต่รู้ว่าความชันณจุดสัมผัสต้องเท่ากันอะเนี่ย ณ จุดตรงเนี้ย ความชันต้องเท่ากัน ความชันต้องเท่ากัน โอเคป่ะ ความชันของเส้นตรงรู้แล้ว คือ -2 ความชันนี้รู้แล้ว -2 แต่ความชันอันนี้ยังไม่รู้เลยอะโอเคไหม เราก็มาหาความชันอันนี้กัน ความชันของอันนี้คือ y diff ครับ ความชันอะความชันของเส้นโค้งแปลว่า y diff y diff ก็ diff เลย diff 17 ได้ 0 หาย ตบมา โอเคไหมคะ ความชันเส้นตรงได้ -2 ความชันเส้นโค้งได้ -2x แสดงว่า x เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ จับมาเท่ากัน m เท่ากับ y diff ได้ -2 เท่ากับ -2x แปลว่า x เท่ากับ 1 ได้แล้ว เป็นจุดสัมผัส หมายความว่าจุดตรงนี้ค่ะ เนี่ยจุดตรงเนี้ย x เป็น 1 จุดที่มันแตะกันพอดีอะเหลือ y ค่ะ เหลือ y อ่ะพี่อยากรู้ y ว่า y เป็นเท่าไหร่ อยากรู้ y เราก็เอา x ที่เราได้มาอันเนี้ยเนี่ย เอา x ที่มาได้อันเนี้ย ไปแทนใน y โอเคไหม จะได้ y เป็น 16 พี่รู้แล้วว่ามันไปแตะกันที่ 1 16ที่จุดนี้ อุ้ยครึ่งชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมงเลิก อ้าว โอเคไหมคะ โอเคนะ ไป ต่อไปแล้วเขาบอกว่าอะไรต่อ เขาบอกว่า พื้นที่ปิดล้อม เห็นไหม พื้นที่ปิดล้อมด้วยแกน x y กับเส้น L แล้วเราจะรู้ได้ไงวะ ว่าเส้น L มันหน้าตาเป็นยังไงใช่ป่ะ มันอาจจะไม่ได้เอียงอย่างนี้ก็ได้ มันอาจจะเอียงอย่างนี้ เอียงอย่างนี้ เอียงอย่างนี้ เราก็ต้องหาสมการ L ให้ได้ก่อน โอเคนะ ขีดขั้นมาครับ สมการ หา สมการ เส้นตรง L สูตรว่า y ลบ y 1เท่ากับ mx ลบ x 1อยู่ม.4 เรื่องเลขาคณิต y ลบ y 1เท่ากับ m x ลบ x 1 y ติดไว้ y 1คือใคร y 1ก็คือนี่ไงเนี่ย x 1 y 1คือจุดที่มันผ่านเส้นตรงอะลบ16เท่ากับ m เอา m ได้แล้วลบ2 x ลบ x 1อ่ะเรียบร้อย จัดรูป ได้ลบ2x บวก2ได้อะไรวะ y เท่ากับลบ 2x บวก18เสร็จแล้ว พี่ได้สมการมาแล้วนะ ยังไม่จบ วาดรูปก่อน วาดรูปก่อน เฮ้ย ถ้าหนูเข้าใจ80ข้อ หนูแม่งไม่ใช่มนุษย์แล้วอะ หนูไม่ธรรมดาแล้วอะ ได้สมการแล้วนะ ได้สมการแล้วนะ เสร็จปั๊บ วาดกราฟ วาดกราฟ พี่อยากรู้ว่ากราฟหน้าตาเป็นยังไง วาดกราฟ เพราะว่าเขาพูดว่าให้หาพื้นที่ใต้กราฟ โอเคไหมคะ แทนในใจ แทนเข้าไปถ้า x เป็น0ถ้า x เป็น0จะได้ y เป็น18ถูกไหมคะ กราฟมันจะมาจุดตรงนี้ 0 18เอาอีกสักอันหนึ่ง เอาอีกสักอันหนึ่ง ถ้าพี่ให้ x เป็น9มันจะได้ลงตัว ถ้า x เป็น9 9 2ติดลบ18บวก18ได้0มันจะมาอยู่ตรงนี้ 9 0โอเคไหมคะ เกิดเป็นเส้นตรงขึ้นมาแล้ว ได้แล้ว เห็นไหม และเขาบอกว่าให้หาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยแกน y กับแกน x จบก็จะได้พื้นที่ตรงนี้ออกมา ล้ำไหม ถูกไหม ได้พื้นที่แล้ว เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากธรรมดา ตรงนี้ ตรงนี้ ยาว 18 หน่วย รู้ได้ไง 18 ก็เนี่ย อันนี้แกน y คือความสูง สูง 18 หน่วย ฐานเท่าไหร่จ๊ะ ฐาน 9 หน่วย เพราะฉะนั้นพื้นที่เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐาน คูณสูง 81 ตารางหน่วย เลิศ เลิศมาก